สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้ผมมีงานที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่จะเอามาเล่าให้ฟัง ก็เป็นเรื่องที่ยังเกี่ยวข้องกับ ทรี ดี Print นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรี ดี Print ที่เป็นเครื่องแบบ FDM นะครับ จริงๆแล้ว ทรี ดี Print เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีอยู่สองระบบนะ เอาเป็น basic basic ง่ายๆก่อนนะ ที่นิยมใน Home Use ตอนนี้ก็คือระบบที่เป็นเรซินกับระบบที่เป็นเส้นนะฮะ เป็นเครื่องเส้น เดี๋ยวจะลองมา search ให้ดูนะฮะ Type of ทรี ดี Printer จริงๆแล้ว ทรี ดี Printer เนี่ย มันจะมีมากกว่านี้อีก มันจะมีระบบที่ใช้ในอุตสาหกรรม มีระบบที่เรียกว่าเป็นระบบที่ใช้กันมาแต่ยาวนานนะ เป็นกระบวนการที่จะใช้ในการทำ prototype ซึ่งต้องการคุณภาพความถูกต้องนะ แล้วมันก็มีการ develop ขึ้นมาเรื่อยๆ จนสามารถที่จะทำสีทำในหลายๆ material ได้ ก็คืออาจจะเป็นพลาสติก อาจจะเป็น material ที่เป็นยาง อาจจะเป็น material ที่มีความเหนียวนะฮะ มันก็จะมีกันอยู่หลาย type มากๆ แต่ว่าหลักๆเนี่ยลองดูจากภาพนี้ก็ได้ครับ FDM เอฟ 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 ดี แอล พี เอส แอล เอ แอล ซี ดี เอส แอล เอส ไอตัวที่เรากำลังใช้งานกันอยู่ที่โรงเรียนนะ แล้วก็ที่สอนอยู่ แล้วก็ที่ผมชอบเป็นพิเศษคือ FDM FDM คือตัวนี้ครับ FDM เนี่ย มันจะใช้วิธีการที่เอาเส้นพลาสติกเนี่ย ซึ่งจะมาเป็นม้วน โหลดเข้าไปผ่านหัวพิมพ์ ซึ่งทำความร้อนสูง แล้วก็ค่อยๆพิมพ์ลงไปทีละ layer โดยที่เราจูนความละเอียดจาก layer height หรือความสูงของ layer นะเครื่องอีกประเภทหนึ่งก็คือเครื่องแบบเรซินนะตัวนี้ เครื่องแบบเรซินเนี่ยจะใช้ของเหลวก็คือเรซินนะฮะ เทใส่ถาดไว้ อ่า เสร็จแล้วมันจะใช้จอนะที่ยิงเลเซอร์ลงไป อันนี้คือเลเซอร์ที่ถูกยิงลงไปนะฮะ เลเซอร์ถูกยิงลงไป หาตัวเนื้อของของเหลว ให้มันแข็งตัว แล้วตัวฐานเนี่ยจะค่อยๆยกขึ้นนะอันนี้คือลักษณะการทำงานของเครื่องที่เป็นเรซินนะ เครื่องที่เป็นเรซินเนี่ย ความละเอียดของมันเนี่ย มันจะได้เป็นรายละเอียดที่ดีกว่านะ เรียกว่าถ้าเกิดใครอยากจะทำงานแนว ที่ต้องการความเรียบความเนียบเนี่ย ลองใช้เครื่องที่เป็นเรซินดูนะ แต่ว่าอย่างผมเองเนี่ย ที่ผมมาทางเครื่อง FDM เนี่ย เป็นเพราะว่า FDM เนี่ย มันความเลอะความเปรอะเนี่ยมันมันน้อยกว่านะฮะ FDM มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเราใช้เส้นพลาสติกเนี่ยโหลดเข้าไปนะเราแค่ต้องการพื้นที่ที่มี ไม่พื้นที่ที่ไม่อับ แล้วก็ผมเนี่ยมีพื้นที่อยู่พอดีที่เอาไว้ตั้งพวกเครื่องปริ้นพวกเนี้ย ไม่อับนะฮะอากาศถ่ายเทได้แล้วก็ปล่อยให้ เครื่องพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์ไป โดยที่เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเลอะความเปรอะของตัวน้ำยาเพราะว่าตัว material ที่พิมพ์เนี่ยมันคือเส้นนะฮะ material เป็นเส้นเลยนะ พอมันพิมพ์เสร็จออกมาเนี่ยมันก็จะได้อะไรที่มันเป็นแบบนี้ออกมานะตัวชิ้นงานก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะซึ่งผมคิดว่าการทำงานแบบนี้ มันง่ายมันสะดวกมากนะฮะมีแค่ม้วนพลาสติกไม่มีอะไรเลอะเลย นะปริ้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ได้ตัวชิ้นงานที่เอาออกมาใช้นะตัวชิ้นงานเนี่ย อันหนึ่งที่ผมมีอยู่ใกล้ๆตรงนี้คือหัวของ Godzilla ที่ผมทำขึ้นมาตัวนี้เป็น Godzilla Fan Art นะ นะแล้วผมก็มีหัวอย่างที่บอกไปในคลิปอะฮะผมมีอีกเยอะเลยนะแต่ว่าผม เอาอันนี้มาโชว์ท่านได้แค่อันเดียวหัว Godzilla นะฮะ เป็น fan art นะ คือเราก็จะได้งานอย่างนี้ออกมาเลยซึ่งความละเอียดของมันเนี่ย ผมว่ามันสวยในแบบของมันแล้วก็มันรับได้เลยแหละ กับงาน ในประเภทหนึ่งนะทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีความสนใจอยากจะเข้าไปดูตัวอย่างนะฮะให้ search ว่า FDM ทรี ดี Print นะเราเราก็จะเข้าไปเจอ งานที่ถูกปริ้นออกมามากมายจะไปดูใน Pinterest ก็ได้จะไปดูในเว็บ ที่เป็นเว็บรวมไฟล์ ทรี ดี Print ก็ได้อย่างเช่นเว็บที่ชื่อว่า Printable ตัวนี้ นะ Printable เป็นเว็บรวมไฟล์นะครับจะมีทั้งไฟล์ที่ขายแล้วก็มีไฟล์ที่ไม่ได้ขาย เป็นไฟล์ที่ฟรีนะฮะจะมีการประกวด อยู่ในนั้นด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ดีไซเนอร์เนี่ยจะสร้างไฟล์แล้วก็หลายๆคนเขาใช้วิธีการเอาไฟล์เนี่ยมาลงไว้ในนี้ก่อนเพื่อให้ ตัว community เนี่ยได้ทดลองเอาไฟล์เนี่ยไปใช้นะแล้วแล้วโดยมากเนี่ยตัวดีไซเนอร์เนี่ยเขาจะมีการทำไฟล์ในแบบที่มัน เนียบดีขึ้น มีความซับซ้อนมากขึ้นแต่ว่าเวลาคนที่อยากจะซื้อไฟล์นั้นไปปริ้นเนี่ยจะปริ้นง่ายเพราะเพราะบางไฟล์เนี่ยเขาจะมีไฟล์ที่เรียกว่าเป็น ready to print คือโหลดไปปุ๊บเนี่ยเอาใส่เครื่องปุ๊บกดปริ้นได้เลยนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของงานที่มี อยู่ในเว็บ Printable นะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูตรงนี้นะ คือโดยส่วนตัวนะฮะมองว่า วิธีการฝึกที่จะสร้าง Product นะ ผมว่าการทำ ทรี ดี Print เนี่ย มันเป็น มันเป็นวิธีหนึ่งที่มันอำนวยให้เราอะได้ทดลองทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองเนี่ยได้อย่างค่อนข้างเป็นระบบระเบียบนะ เพราะว่าเราจะต้องมีการลงทุน อย่างจริงจังคือ มันจะตัดคนที่ไม่จริงจังเนี่ยออกไปได้เยอะเลย เพราะว่าด้วยการที่คนที่จะทำได้เนี่ยจะต้องศึกษาเรื่องเครื่องปริ้นแล้วก็เครื่องปริ้นเนี่ยก็จะมีหลายราคานะครับ แต่ว่าราคาของเครื่องปริ้นที่ที่ผมว่ามันมันเหมาะที่เราจะใช้เป็นเครื่องแรกเอาเอามาทำงานเนี่ย ผมมองว่าเราควรจะใช้เครื่องในระดับกลางๆขึ้นไป ถ้าใช้เครื่องที่มัน manual มากๆ หรือว่าระดับพันสองพันสามพันเนี่ย เราอาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานแล้วนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราไปพึ่งเทคโนโลยีที่มันอยู่ในเครื่องกลางๆเนี่ย มันจะทำให้เราผลิตงานเนี่ยได้สนุกกว่านะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็เริ่มใช้จากยี่ห้อชื่อ Ender นะ Ender เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ Ender ก็จะเป็นแบรนด์จีนนะฮะ Creality Ender นะฮะ ตัวนี้มีมากมายเลย มีไซส์ใหญ่สุด มีเล็กสุด มีมีจิ๋วสุดนะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าหนึ่งก็คือเราต้องการระบบการดันเส้นที่เป็นลักษณะใด เราต้องการใช้อุณหภูมิสูงไหม เราต้องการเทคโนโลยีเช่นการ auto ต่างๆเนี่ยดีแค่ไหน เราต้องการที่จะปริ้นชิ้นงานเนี่ยใหญ่แค่ไหน โดยในเรื่องของ ทรี ดี Print เนี่ยมันจะมีคำว่า build volume นะครับ build volume ก็คือขนาดของตัวชิ้นงานที่เราผลิตได้ ว่ากันง่ายๆก็คือพื้นที่ที่มันอยู่ภายใน plate นั่นเอง plate ก็คือฐาน ถ้าเกิดเราดูตามภาพนี้พื้นที่สีดำตรงนั้นครับ เราเรียกว่า plate นะครับ หรือว่า plate ที่แปลว่าพื้นนะครับ ที่แปลว่าฐานนะครับนะครับ อันนี้ลองไปดูนะ Ender ทรี วี ทรี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวใหม่ที่จะมีเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นนะครับ ให้มัน auto ในหลาย ๆ จุดดีขึ้น แล้วก็ user friendly มากขึ้นนะครับ ราคาก็ประมาณสัก หกพัน เจ็ดพัน นะทีนี้ย้อนกลับมาว่าเอ้ย เมื่อกี้อาจารย์ได้บอกว่า เฮ้ย อยากสนับสนุนให้คนที่เป็น CG Artist หรือ Designer หรือคนที่มีความชอบในเรื่องของการทำ Product เนี่ยอยากให้มาทำความรู้จัก ทรี ดี Print เพราะว่าสิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์มาก ๆ นะฮะ ก็คือการได้เรียนรู้ตลาดนะฮะ การได้เรียนรู้ตลาด การได้เรียนรู้ที่จะสร้างสินค้า ถ้ามันขายได้ แปลว่าเราเนี่ยมองตลาดถูก เรามองตลาดถูกต้อง แล้วแนวคิดของการพยายามผลิตสิ่งที่ตอบโจทย์ตลาดเนี่ย ด้วยการลงทุนที่มันต้องลงทุนอ่ะ มันมันไม่ใช่สิ่งที่แบบ เฮ้ย คุณอยากจะฝึกโปรแกรม ทรี ดี คุณดาวน์โหลดฟรีมาแล้วก็ใช้เลย แล้วพอคุณใช้ไม่ได้คุณก็เลิกเงี้ย ผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็นโอเคเข้าถึงง่ายจริง แต่ว่าอะไรล่ะจะเป็นตัวที่จะบังคับให้คุณอยู่กับสิ่งนั้นจนคุณได้เรียนรู้มันนะครับ คือซึ่งจากในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำเนี่ย ผมทำคลิปที่ชื่อว่าการปรับตัวในยุค เอ ไอ ว่าความสำคัญก็คือเราต้อง เราต้องตอบโจทย์ตลาดให้ได้นะในในบรรทัดสุดท้ายเป็นแบบนั้นนะ เอ่อแล้วยิ่งในเฉพาะทุกวันนี้นะฮะมันจะมี ผมขอเรียกว่า buzzword นะก็คือเป็นเป็นคำที่อะไรอะไรก็ เอ ไอ อะไรอะไรก็ เอ ไอ นะมันเป็น buzzword อะที่มันดึง ความสนใจของคนได้ดี ดังนั้นไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยมันจะ เอ ไอ กันทั้งหมดเลยนะซึ่งบางทีในฐานะของโรงเรียนเนี่ยเราต้องการที่จะเข้าหาแก่นมากกว่าที่เราจะไป ดูในอะไรที่มัน trendy แล้วเราไปสนใจมันในลักษณะที่ว่าเรา เราเราลืมที่จะสนใจแก่นนะ ดังนั้นวันนี้ผมจึงอยากมาทำคลิปนี้ เพื่อเชิญชวนนะ กลุ่มคนที่มีความเชื่อนะในโรงเรียน Right CG นะหรือว่ามีความเชื่อเรียนกับเราเป็นนักเรียนเราหรือว่า พี่ๆน้องๆที่กำลังทำงานอยู่ผมสนับสนุนให้ท่านเรียนรู้เรื่องของ ทรี ดี Print นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปครับ ทรี ดี Print เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถสร้าง Final Product ได้ เดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะไปให้ดูตัวอย่างต่างๆเนี่ยผมขอให้ดูตัวอย่างในภาพรวมจากเว็บ Printable ก่อนนะเราลองมาดูที่เว็บนี้นะครับ Printable เนี่ยเป็นเว็บที่ มันเป็นของ อ่า มันเป็น community ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็น web-based จากเครื่องปริ้นยี่ห้อ Prusa นะ Prusa ทำเครื่องปริ้นนะ ที่เป็น FDM ตัวขายดีของเขาเนี่ย แล้วเขาก็สร้างตัวเว็บไซต์ตัวนี้เป็นเหมือนแหล่งเป็น community มีการประกวดมี Marketplace ซื้อขายไฟล์ได้ สามารถที่จะลงไฟล์ฟรีได้ทุกอย่างมีอยู่ในนี้ซึ่งถ้าเราไปดูนะฮะ ทรี ดี Model นะฮะ นี่คือรวมไฟล์ต่างๆซึ่งมีอยู่ใน category ที่เยอะมากๆใครอยากได้อุปกรณ์ติดผนังนะครับที่เก็บของ เข้าไปเลยครับดาวน์โหลดได้ฟรีไฟล์นี้มี user เนี่ยดาวน์โหลดไปแล้วถึงแสนครั้งนะครับ Print Scraper ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ในการแซะ ตัวชิ้นงานออกจากฐานปริ้น ซึ่งปกติตัวชิ้นงานมันจะแข็งอ่ามันจะมีความแข็งนิดนึงนะครับ Filament Clip นะตัวเก็บคลิปนะครับซึ่ง Product พวกนี้ ถูกสร้างมาเพื่อ User ที่เป็นคนที่มีเครื่องปริ้นชอบทำ ทรี ดี Print นะครับเราจะค่อยๆเห็นในแต่ละดีไซน์ที่ดีไซเนอร์เนี่ยเขา ดีไซน์มันขึ้นมาเพื่อ ไม่เพิ่มมูลค่าก็แก้ปัญหา นะครับ Gravity Broom Holder อันนี้คือที่เก็บไม้กวาด มันจะทำยังไงที่จะเก็บไม้กวาดอันนี้ได้ โดยให้มันมีการล็อกเบาๆแล้วเวลาที่เราจะ ดึงมันขึ้นมาใช้เนี่ยมันต้องดึงออกมาง่ายเขาก็เลยทำเป็นเกียร์ขึ้นมาตรงนี้ นะครับแล้วก็มีลักษณะความโค้งเข้ามาตรงนี้แล้วก็งานนี้ก็ได้รางวัลในการประกวดด้วยนี่ Award in the Contest Wall Hook นะอยู่ในการประกวด ที่แขวนนะตัวนี้คือตัวที่ได้รางวัลนะครับถูกดาวน์โหลดไปกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ครั้งนะดีไซเนอร์คือนี่ฮะ Robo ซี เอ็น ซี นะเราสามารถที่จะเข้าไปดูงานของเขาได้เขาก็จะมีงาน ที่เขาทำรวมเป็น portfolio ของเขา คนนี้เนี่ยอยู่ในเลเวลที่เรียกว่า expert level นะฮะ แล้วก็เคยได้รางวัลด้วยนะครับ สามารถที่จะ direct message ไปหาเขาก็ได้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเครื่องปริ้นที่เขาใช้คืออะไรนะฮะ retire retired engineer เป็นเป็น engineer ที่ retire แล้วนะครับ with too much time on my hand มีเวลาเยอะที่จะได้ลองอะไรนี่ภาพเขานะฮะผมคิดว่าใน community ที่เป็นแบบนี้มันมันให้สิ่งหนึ่งที่เป็นโอกาสต่อขยายให้ให้เราได้คือ artist หลายคนเนี่ยอาจจะทำงานหลักอยู่กับการทำสื่อที่เป็นภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวหรือ Animation นะอย่างตัวผมเองผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน ผมก็จะชอบทำงานที่เป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราจะพูดถึงว่าแล้วมันมีโอกาสใดที่เราทำได้อีกเนี่ย ผมว่าอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ดีมาก แล้วมันจะเป็นการสอนให้เราได้รู้จักคำว่า Market ด้วย คือภาพหรือวิดีโอนะฮะ คนที่เขาขายภาพสต็อกหรือขายวิดีโอสต็อกได้ดี เขาจะรู้จักคำว่า Market ดีอยู่แล้ว ผมก็มองว่าคนกลุ่มนี้พอเขาเชี่ยวชาญในการมอง Market ในส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็น่าจะใช้วิธีคิดเดียวกันในการมามองตลาดฝั่งของใช้เพื่อแก้ปัญหาได้เช่นกันนะหรือถ้าเกิดใครยังไม่เคยเอากระบวนการคิดแบบนี้เข้าไปใส่ในกระบวนการการออกแบบของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะลองเข้ามา explore ได้ เราลองไปดูในส่วนของ Store บ้างนะฮะใน Store เนี่ยก็คือเขาจะทำสินค้าขายกันเลยนะฮะ Illuminated Christmas Gingerbread Train นะตัวนี้เป็นรถไฟ นี่ รถไฟประดับสำหรับวันคริสต์มาส ตัวนี้ราคาเจ็ดเหรียญนะฮะเจ็ดเหรียญนะครับ เราลองไปดูไฟล์อื่นนะ ทรี ดี Set Rescuer Toy รถรถช่วยเหลือ หรือว่า Aircraft หรือว่าตัวเมาส์เมาส์แบบวินเทจเขาเข้าไปดูเมาส์แบบวินเทจก็ได้ราคาสิบเหรียญเมาส์แบบวินเทจราคาสิบเหรียญดูการจัดแต่งจัดหน้าตารูปภาพของเขาเนี่ยมันคือมันคือวินเทจจริงๆ ดูลักษณะการถ่ายภาพนะฮะวินเทจมากนี่แล้วก็มีกลไกแผงวงจรด้วยคือบางคนเนี่ยเขาสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์สักตัวหนึ่งอะฮะที่มันเป็นแผงวงจรสำเร็จรูปเนี่ยแล้วก็เอามา modify มันให้มันมีหน้าตาภาพลักษณ์หรือการใช้งานเนี่ยที่มันพัฒนาขึ้นตามแต่โจทย์ที่เราต้องการที่จะไปถึง ตัวนี้ราคา สิบ เหรียญนี่นี่ไฟล์ ทรี ดี นะแล้วความความสนุกของตัว ทรี ดี Print ก็คือ เราสามารถที่จะปริ้นมันออกมาเนี่ยได้ด้วยหลายวัสดุหลายสีนะฮะไอ้นี่คือไอ้นี่คือความสนุกมากๆ นี่ดูดู shop ของเขาเอาเป็นเป็นลิงก์ที่อยู่ด้านล่างลิงก์เมื่อกี้นะก็มามาแนวเดียวกันเลยคือมีความวินเทจเราจะลองไปดูที่อย่างอื่นนะเราลองไปดูที่ พี ซี Case อันนี้ตัวนี้ สามสิบห้า เหรียญนะฮะราคาเกือบเกือบพันพันแล้วละมั้งพันสามสิบห้าเหรียญเออใช่น่าจะขึ้นพันแล้ว ดูสิฮะว่ามันเท่แค่ไหนนะฮะ
ไม่ครับฉันกลับมาเป็น
เป็นเคสแบบ ไอ ที เอ็กซ์
นั่ง
โหคือถือว่าเท่มากนะ ถือว่าเท่มากๆ
คือนัก
เดี๋ยวต้องไปดูว่าในตัว part ที่เขาให้เราปริ้นเนี่ยมี part อะไรบ้างนะฮะต้นทุนในการทำเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะไม่สู้การผลิตแบบ mass production แต่ว่าด้วยความ custom ของมันอ่ะมันก็จะมีคุณค่าในแบบของมัน ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ตัว เอ ที เอ็กซ์ case ตัวนี้สามารถที่จะซื้อไฟล์นี้ไปแล้วมันก็จะมีโมเดลให้เราดาวน์โหลดเนี่ยเพียบเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกไฟล์ในส่วนต่างๆ ที่เราเอาไปลองผลิตได้มาลองดูรถคันนี้บ้าง โอ้โห ถือว่า ถือว่าสวยมาก สวยมาก นี่กลุ่มลูกค้าหรือว่าในประเทศที่เขามีความรักในการเป็น maker นะเขาก็จะชอบเป็นพิเศษ การได้ปริ้นได้ลองทำทีละส่วนกว่าที่มันจะประกอบกันขึ้นมาเป็นรถที่มันเอามาทำเป็น อาร์ ซี อ่ะเป็น car เป็นรถ อาร์ ซี รถรถบังคับอ่ะมันก็คงจะเจ๋งนะดูเลยเนี่ยดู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 โอ้ยอันนี้เขามาจาก ทรี ดี Set นะฮะอันนี้น่าจะเป็นแบรนด์แยกที่มีเว็บไซต์ของตัวเองอ่าแล้วก็นี่รถคันที่เป็นตัวเจ๋งๆของเขาเลยคือตัวนี้นี่มาดูกันคือเจ๋งอ่ะเจ๋งมากอ่ะดูมี suspension ซึ่ง suspension ตัวนี้ใช้เป็นพลาสติกนั่นแหละนะฮะถือถือว่าเจ๋งมากไม่เหมาะกับเด็กอายุศูนย์ถึงสามปี เพราะอาจจะพังได้ง่ายๆนะฮะ Logitech นี่มีอะไรอีก จะมีในส่วนของ contest contest ก็เป็นการประกประกวด ซึ่งการประกวดก็จะช่วยให้เราอ่ะมีโปรไฟล์ที่ดีขึ้น เข้าไปดูได้ เข้าไปดู contest หน่อย contest ตอนนี้มีอะไรบ้าง contest ตอนนี้มี Decoration สองพันยี่สิบสาม เป็นของประดับนะซึ่งอันนี้เป็นของประดับในธีมของคริสต์มาส จะ end ในในสิบ day แล้วมีคนเข้าร่วม สองพัน กว่าคน นะฮะแล้วกิจกรรมนี้กำลังจะจบลงแล้วนะครับ มีหมูมีอะไรมีของมีของเอ่อแบรนด์ที่เป็น แบรนด์ที่เรารู้จักดีอยู่แล้วด้วยอย่างเช่น Cooler Master ลองเข้าไปดูซิ Cooler Master เขาก็จะมีการจัดประกวด เป็นอุปกรณ์ที่จะเอาไปใช้กับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ Cooler Master ซึ่งในนี้ครับมันจะมีอีกหมวดหมู่หนึ่งชื่อว่าแบรนด์ในแบรนด์เนี่ยจะเป็น จะเป็นตัวไฟล์งานที่แบรนด์เนี่ยเขาเลือกเขาเลือกมาเขาจะทำเองหรือเขาอาจจะจัดประกวดแล้วดีไซเนอร์ที่ทำอาจจะแบบชนะเลิศเขาก็จะลงมา publish ในในช่องทาง Official ของแบรนด์พวกนี้ อย่างเช่นถ้าเราไปดูตัว Cooler Master นะ มันก็จะมีพวกแปะหน้าเคส มี Mantis Arm นะแบบนี้เท่ๆเอามาติด ที่ติดกล้วยเออหน้าเคส มันจะเป็นอุปกรณ์แบบ custom ที่เอาไปใช้กับเคสของ Cooler Master คิว ห้าร้อย นี่ก็น่าจะเป็น Full พี ซี Case ของ Cooler Master นี่ดูการ Presentation ของเขา นี่เมื่อ เมื่อประกอบออกมาใช่ไหม เมื่อประกอบออกมาอ่าออกมาแบบ คือเท่อะนะ คือถามว่า ต้นทุนการทำสิ่งพวกนี้กับความทนทานที่ได้มันจะไปสู้เคสเหล็กได้ไหม ที่มันมีขายตามตลาดซึ่งราคามันก็ น่าจะถูกกว่ากันมาทำเป็น ทรี ดี Print ก็บอกเลยว่ามันสู้ไม่ได้หรอกแต่ในแง่ของไอเดียและความ custom อ่ะไอเนี้ยชนะเต็มๆนะแล้วลองคิดดูว่าถ้าใครอ่ะสามารถที่จะสร้างดีไซน์ที่มันตอบโจทย์ตลาดได้อ่ะเขาสามารถที่จะ ผลิต Product ชิ้นนั้นๆออกมาขายได้เลยคือภายใต้ภายใต้แบรนด์ของเขาอ่ะดูที่ education education เนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่ใช้เพื่อการศึกษาครับมันจะเป็นพวกสื่อการเรียนรู้ นะบางครั้งก็จะเป็น เกมง่ายๆหรือว่าเป็นแนวลูกเต๋าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีลักษณะของเกียร์ นะฮะไฟล์พวกนี้ นะฮะซึ่งไฟล์โดยส่วนมากเนี่ยเราสามารถที่จะโหลดมา มาปริ้นได้นะฮะ นี่ โดยที่ถ้าเกิดใครแบบเพิ่งมีเครื่องปริ้นน่ะเราอยากที่จะ ทดลองปริ้น อะไรก็แล้วแต่นะเข้ามาหาไฟล์ในนี้ ไปลองปริ้นได้เพื่อเป็นการเอ่อเรียนรู้ความรู้สึกที่เราได้จากการที่เรา เคยเห็นไฟล์ที่เป็น ทรี ดี อ่ะพอเราได้ผลิตไฟล์นั้นออกมาเป็น ทรี ดี อ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบมันเป็นความรู้สึกใหม่จริงๆเป็น experience ที่ มันจะมีความภูมิใจบางอย่างเล็กๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยากทำชิ้นที่เป็นของเรานะโดยที่ ไฟล์นี้ครับจะเป็นไฟล์ที่ ทุกๆคนเลยจะต้องโหลด แล้วก็ไปพิมพ์นะไฟล์นี้โหลดไปแล้วแสนห้าหมื่นกว่าครั้ง มันคือเรือที่ชื่อเบนชี่ นะฮะทำโดย Prusa Research เรือตัวเนี้ย นะฮะจะเห็นในทุกๆ ทุกๆ community เลยที่เป็น ทรี ดี Print มันเอาไว้ใช้ในการ test ระบบต่างๆ มันมี รายละเอียดของโมเดลเนี่ยที่ เรียกว่าทำมาเพื่อ เช็คว่าเครื่องปริ้นนั้นเนี่ย setup และจูนเนี่ยมาดีไหม ถ้าปริ้นเรือนี้ออกมาสวยเนี่ยก็คือแปลว่า คุณ setup setup ทั้งหมดเนี่ยได้ได้ดีนะฮะ เราไปดูกันต่อ อย่างวันนี้เองเนี่ยผมก็ ไม่ได้ปริ้นอะไรเล่นมานานแล้ว ไปไปปริ้นงานอยู่นะวันนี้ก็อยากจะมาหาปริ้นอะไรเล่นดูนะโดยโจทย์ล่าสุดเนี่ยที่ได้รับมาเนี่ยก็จะมีทำพวกของ decorate นะแล้วก็ จะมีกระถางที่ผมสนใจนะที่จะทำไปวางขาย แล้วก็จะมี พวก ไข่เออที่กำลังสนใจอยู่ในตอนนี้ที่ที่จะทำนะ ลองดูอันนี้ครับ นี่คือ plant pot ที่ปลูกต้นไม้ โดยที่ทำเป็นตัว นี่เลยใน Star Wars นอนนอนอยู่นะฮะ นี่งานนี้ก็ได้รางวัล ได้รางวัลเป็นไฟเลยนะฮะ ไปดูซิว่ามันคืออะไร Feature Model นะอาจจะเป็นโมเดลที่มัน ลงตัว ลงตัวมากๆ เอาไปใช้ในช่วงตอน ฮาโลวีนนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูซิว่าคนทำเนี่ย เขาทำอะไรมาบ้าง เราก็จะเจอเลยนี่ สิ่งที่เขาทำมีแบบ เมาส์เมาส์เป็น wall mount อุปกรณ์ติดกำแพงเอาไว้แขวน fingerboard fingerboard หรือสเก็ตบอร์ดครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สเก็ตไม่ใช่ fingerboard เนี่ย ไอ้นี่มันสเก็ตบอร์ดใหญ่นี่นะ wall mount นะครับ มีอะไรอีกแหวน Lord of the Ring มี บี ดี หนึ่ง Droid Kit นะครับ มีแมวด้วย ไปดูกันต่อมีอะไรน่าสนใจ ไข่ ไข่นี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับผมในตอนนี้เหมือนกัน โมเดลที่เป็นแนว figure ก็มี Deadpool Bus มีอะไรอีกพวกกล่องใส่ของอะไรอย่างงี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจโปเกบอลโปเกบอลอย่างงี้ก็น่าสนใจ เนี่ย พวกแบบ <coughs> มือจับเล็กๆ ที่เอาไว้จับพวก วงจรนะนี่กระถางต้นไม้สวยๆ เห็นไหมครับ คือเราสามารถที่จะใช้ แนวคิดการออกแบบ แล้วเราก็ทำไฟล์ขึ้นมาเอาไปลงใน community ถ้าเกิดได้รับ feedback ที่ที่โอเค หรือเราเห็นสัญญาณที่แบบ เห็น potential ของมันในการพัฒนาขึ้นมาเป็นสินค้าเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกขายไฟล์ก็ได้ หรือเราสามารถที่จะเลือกในการสร้าง shop ของเราขึ้นมา หรือไปวางขายตามช่องทางต่างๆ ก็ได้นะผมว่าเนี่ย มันเป็น มันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ เราสามารถที่จะทำแบบครบลูป ตั้งแต่หาหา pain ของลูกค้ามองหากลุ่มตลาด สินค้าของเราจะแก้ปัญหาอะไรเราดีไซน์มาเป็นยังไงเราได้ผลิตเราได้คำนวณต้นทุนเราได้มีการลงทุน เราต้องหาช่องทางการขายเราได้ขายสินค้าเราได้หัดในการสร้างแบรนด์สินค้าของเรานะผมว่า มันเหมือนโครงงานมันเหมือนวิชาโครงงานอะในตอนมัธยมอะแล้วก็ มันค่อนข้างจะน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดิจิตอลเทคโนโลยีเข้ามา เราสามารถใช้โปรแกรมได้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Fusion นะครับ ของ Autodesk Autodesk Tinkercad นะครับตัวเริ่มต้นเลย Blender ก็ได้นะหรือเราจะใช้เป็นโปรแกรมที่เขียน แคด โดยเฉพาะเลยก็ได้นะ Shaper ทรี ดี หรือว่าจะเป็น อะไรนะ Plasticity นะโปรแกรมที่ผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นคอร์สด้วยผมตึงติดไว้ยังไม่ได้ทำตอนนี้ นะครับแต่วันนี้ผมอยากหาอะไรปริ้นสักอย่างหนึ่งผมไม่ได้ไม่ได้วอร์มเครื่องมันมามาหลายวันแล้วทำงานอยู่ นะฮะ อยากจะปริ้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ นี่ แอล อี ดี Ring Lamp น่าสนใจนะ มือนี่ก็เท่ไม่หยอก งูนี่ก็เข้าที นะฮะ เดี๋ยวผมไปหาต่อก่อนแล้วกันว่าจะปริ้นอะไรดีแล้วเดี๋ยวก็จะลอง ลองพิมพ์ออกมานะครับส่วนวันนี้เนี่ยก็คือ เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยากเอามาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ยผมมองว่าไอเนี่ยเป็นไอเดียที่แจ๋ว เออถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียหรือว่าอยากที่จะลองโปรเจกต์อะไรสักโปรเจกต์หนึ่งอาจจะเป็นในปีหน้านะเป็นอาจจะลองเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะ ลองมา สร้างแบรนด์อะไรของตัวเองโดยการใช้สิ่งพวกนี้ก็ได้ผมคิดว่าเงินเงินลงทุนทั้งหมดนะในการทำไอ้ทั้งหมดตรงเนี้ย ผมว่ารวมเบ็ดเสร็จนะผมว่าไม่เกิน หมื่นห้าถึงสองหมื่น เราสามารถจะมี โรงงานเล็กๆของเราที่จะผลิตสินค้าแล้วแล้วค่อยๆไป ไปวางขายตามช่องทางต่างๆหรือจะเป็นช่องทางของตัวเองก็ได้ ค่อยๆทำดูนะหรือว่าใคร ถ้าท่านเป็นนักเรียนของ Right CG นะถ้าท่านมีไอเดียท่านสนใจอยากจะทำสินค้าขายไม่มีที่วางเนี่ยท่านมาวางที่ช็อปในเว็บของผมก็ได้ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ เว็บของผมเนี่ยตอนนี้นะฮะ เราขายสินค้า ทรี ดี Print เราพอที่จะมีลูกค้าเข้ามากดซื้อในนี้อยู่หลายคนนะครับนี่ตอนนี้เรามีสินค้าพวกนี้อยู่นะเป็นอุปกรณ์ของใช้ และผมอยากจะทำต่ออีกหลายๆอย่าง อ่านอกจากนั้นเนี่ยผมก็เคยได้ลองทำงานที่เป็นแนว Art Toy มาด้วย Art Toy ก็จะเป็นแบบนี้เลย Art Toy ที่ ที่มีตลาดที่สนุกสนานของมันอยู่ สนุกมากๆเลยนะเลยนะครับแล้วก็ตัวงานที่ผมเคยทำเนี่ยก็ชื่อว่า แปดสิบแปด Fighter ตอนนั้นไปทำแล้วก็ไปลองออกงานเล็กๆดูนะฮะ ก็ขายไปได้อยู่หลายตัวนะอ่าขายไปได้อยู่หลายตัว เลยนะฮะ แล้วก็ในเว็บของผมเนี่ยผมก็จะมีไฟล์ที่เคยทำไว้ อันนึง ที่หลายหลายคนชอบเลยคือ เป็นหัว นินจาโกนะฮะ อันนี้เลยนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังปั้นได้ อย่างที่เห็นตรงนี้ แล้วก็ตอนนั้นใช้โปรแกรมชื่อว่า Zbrush นะฮะใช้ Zbrush Core ในการปั้น นะครับถ้าปั้นใหม่รับรองว่ามันจะเจ๋งกว่านี้เยอะแน่นอน <laughs> นะฮะเดี๋ยวจะหาโอกาสทำใหม่ นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็เคยนี่อันนี้ก็เป็นงาน ทรี ดี Print เหมือนกันเป็นฝีมือของแม็กปฏิพานนะอันนี้เป็นงานที่ผมเคย ทำขายอยู่นะฮะเป็น ของที่พื้นถิ่นที่ของจังหวัดผมนี่แหละ แล้วก็จะมีการทดลองทำเป็นเวอร์ชั่นต่างๆเพื่อ อยากจะรู้สึกอะว่าเวลาเรา ทำงานออกมาเนี่ย แล้ว material มันต่างกันเนี่ย เราได้ไอเดียอะไรเพิ่มไหมนะเพื่อเป็นการ ลงไปดำดำเพื่อเข้าไปหาว่า เฮ้ยความรู้สึกเวลาเราให้เพื่อนเราดูงานที่เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยใครคิดเห็นยังไงใครคิดว่าอะไรมี potential นะผมก็จะค่อยๆ explore ไปเรื่อยๆนะฮะ มีปืนยิงยุงอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ เท่อยู่ นะฮะ ก็ลองไปเล่นกันดู ก็ลองเข้าไปศึกษากันดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เข้ามาลงเรียนในคอร์ส ทรี ดี Print ที่โรงเรียน Right CG เนี่ยถ้าลองเข้าไป เรียกว่า explore ตลาดตรงนี้ดูนะครับ ผมเชื่อว่า มันจะทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆให้กับท่านอย่างแน่นอนนะครับ